ยันของหลวงพ่อที่มีที่มีรอยเท้าเนี่ย มีมีชื่อไหม
อืมอะไรยันทันใจรอยเท้าทันใจเลยเนี่ยอยู่ตรงหน้านั่นแหละ
เรียกว่า ทันใจก็คือสำเร็จ
เอารูปมาดูซิ
สำเร็จด้วยความวิริยะ ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อ
ก็ ที่ว่าทันใจเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าอาตมา ได้นิมิตอยู่ทุกอย่างเกิดขึ้นดับไปแล้วก็สติสมาธิปัญญามันเข้าถึง
ครับ
ทางหลุดพ้นได้ไวด้วยปัญญาก็จะมาเทศเรื่องเรื่องอะไรก็ทันใจ
ผ้ายันต์รอยเท้าหลวงพ่อจำรัส
ที่มีนาคน่าจะเกี่ยวเพราะว่านาคชอบมาฟังธรรม ไปนั่งที่ไหนภูมิพูดผีปีศาจนาคก็จะมาทุกป่าทุกเขาแหละ
คุ้มครองดูแล
คือมาฟังธรรม
มาฟังธรรม
ไม่ได้มาคุ้มครองแล้วนะมาฟังธรรมเพื่อโมทนาสาธุบุญเพื่อจะได้ไปเกิดทันพระศรีอาน
อนุโมทนาในในความวิริยะของท่าน
ในในธรรมที่เรา
ในธรรมของท่าน
นั่งตึกนั่งตองนี่แหละ
ครับ
ผ้าพันคอตามรอยนคราช ยันมหาเทวนาคา ที่พุทธคุณช่วยหนุนดวงชะตา ส่งเสริมญาณบารมี ท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์แอดตามรอยนคราชเท่านั้น